สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันที่ 1 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะ บัตรเครดิต Kbank Line Points น้องหมีใบนี้เนี่ยก็จะมีการปรับลด Point Back ลงเหลือ 1% ตามเงื่อนไขที่เขาได้แจ้งเอาไว้ตั้งแต่ต้นนะคะ แล้วพอเขาปรับลดลงแบบนี้แล้วเนี่ยบัตรใบนี้จะยังเหมาะกับใครเหมาะกับการใช้จ่ายไหน คลิปนี้เรามาดูกันค่ะ บัตรเครดิต Kbank Line Points ใบนี้นะคะ ก็ได้เปิดตัวมาตั้งแต่ตอนกลางปี 64 ค่ะ ตอนนั้นเฟชก็ได้ทำรีวิวเอาไว้ตั้งแต่เขาเปิดตัวใหม่ๆเลยนะคะ โดยบัตรใบนี้เนี่ยเปิดตัวมาพร้อมกับโปรโมชั่นการให้ Point Back สูงถึง 3% แล้วเราก็ได้รับ Point Back สูง 3% เป็นช่วงเวลา 1 ปีเต็มๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ตั้งแต่กลางปี 65 มาถึงปัจจุบันนี้เนี่ยก็ได้ Point Back อยู่ที่ 2% นะคะ ก็ยังถือว่าเป็นหนึ่งในบัตร Cashback ที่ให้โปรโมชั่นคุ้มมากอยู่ดีนะคะ และตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมปี 66 นี้เนี่ยที่เขาจะปรับลดลงมาเหลือ 1% ตามเงื่อนไข เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบัตรใบนี้ยังคงเหมาะกับการใช้จ่ายไหนบ้างค่ะ ซึ่งเฟชได้สรุปเอาไว้แล้วเป็น 3 ข้อหลักๆค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ บัตรเครดิต Kbank Line Points ใบนี้ก็ยังคงเป็นบัตรที่เหมาะกับคนที่เป็นสาย Cashback ค่ะ เราสามารถใช้บัตรใบนี้นะคะ แค่เพียงใบเดียว แล้วก็จะได้รับ Cashback จากการใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นการใช้จ่ายออนไลน์หรือว่าออฟไลน์ค่ะ ใครที่ชอบพกบัตรแค่เพียงใบเดียวไม่อยากคิดเยอะไม่อยากพกเยอะนะคะ ใบนี้ก็ยังเป็นตัวเลือกที่ดีค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบการกระจายใช้หลาย ๆ ใบนะคะ เพื่อที่ให้รับ Cashback ที่สูงขึ้นมากกว่านี้นะคะ ก็คอยติดตามดูคลิปต่อไปได้เลย เดี๋ยวเฟซจะมาสรุปให้ฟังว่ามีบัตร Cashback ใบไหนเหมาะกับการใช้จ่ายยอดแบบไหนบ้างค่ะ ข้อ 2 นะคะ บัตรเครดิต Kbank Line Points ใบนี้ก็ยังคงเหมาะกับคนที่มีการใช้จ่ายยอดใหญ่ ๆ ค่ะ เพราะว่าเราจะได้รับ Point Back กลับมาสูงสุดตามวงเงินที่เรามีเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เท่าที่ทราบมาก็คือเราจะสามารถได้รับวงเงินสูงสุดอยู่ที่ 500,000 บาท ถ้าคิดว่าเราได้รับ Point Back 1% จาก 500,000 บาทเนี่ย ก็จะคิดเป็นเงิน 5,000 บาทต่อรอบบิลเลยค่ะ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะมีการรูดใช้จ่ายยอดใหญ่ๆนะคะ บัตรเครดิต Kbank Line Points ใบนี้ก็ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีมากๆเลยค่ะและอีกข้อหนึ่งนะคะที่เฟชชอบมากที่เป็นจุดเด่นของบัตร Kbank Line Points ใบนี้ที่ได้ใช้อยู่หลายครั้งเลยก็คือการใช้โปรโมชั่นผ่อนค่ะ ซึ่งการผ่อนด้วยบัตร Kbank Line Points ใบนี้นะคะ เราจะยังคงได้รับ Point Back กลับมาอยู่นะคะ โดยที่เราจะได้รับ Point Back ทั้งหมดนะคะ ของยอดรวมทั้งหมดของการใช้จ่ายของเราตั้งแต่ครั้งแรกที่เรารูดเลยค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะมีการรูดผ่อน 0% ไป 10 เดือนนะคะ แต่ว่า Point Back เนี่ยจะเข้ามาเลยตั้งแต่ครั้งแรกในครั้งเดียว อันนี้ก็ถือว่าเป็นเงื่อนไขการให้ Point Back ที่ดีของบัตรนี้เลยนะคะ เพราะว่าบัตรเครดิตหลาย ๆ ใบเนี่ยเมื่อเราเอาไปใช้โปรโมชั่นผ่อนเนี่ยเขาอาจจะไม่ให้ Cash back เลยด้วยซ้ำค่ะ แต่ใบนี้นะคะเราสามารถใช้โปรผ่อนได้แล้วก็ได้รับ Point Back กลับมาในเวลาเดียวกันค่ะ ก็เหมาะกับการที่เอาไปแบ่งเบายอดใช้จ่ายยอดใหญ่ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของบัตร Kbank Line Points ใบนี้นะคะ ก็คือฟรีค่าธรรมเนียมแรกเข้า และก็สามารถได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมรายปีได้ง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่มีการใช้จ่าย 12 ครั้งผ่านบัตร โดยที่ไม่มียอดขั้นต่ำเลยค่ะ บัตรใบนี้ก็เหมาะมากๆกับคนที่เป็นมือใหม่นะคะ ที่ไม่อยากคิดเยอะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าธรรมเนียมรายปีค่ะสำหรับการรับ Point Back จากบัตรเครดิต Kbank Line Points ใบนี้ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมเนี่ย เพื่อนๆก็อย่าลืมคำนวณยอดการใช้จ่ายให้ดีนะคะ โดยคิดง่ายๆนะคะ ก็คือจะได้รับกลับมาอยู่ที่ 1 บาทนะคะ ต่อการใช้จ่าย 100 บาทค่ะ ก็พยายามใช้จ่ายให้เป็นยอดที่หารด้วย 100 ลงตัวกันนะคะ แล้วเราก็จะได้รับ Point Back คุ้มๆค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือการอัปเดตเงื่อนไขใหม่ของบัตร Kbank Line Points ใบนี้นะคะ แล้วก็สรุปว่าบัตรใบนี้ยังคงเหมาะกับใครค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้บัตรใบนี้นะคะแล้วชอบใช้จ่ายที่ไหนยังไงก็ฝากคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆติดตาม Fresh ใน YouTube FRESH TALK แล้วก็ Facebook Fanpage Fresh Money ด้วยค่ะ และใครที่ชอบเรื่องบัตรเครดิตนะคะ ก็อย่าลืมเข้ามาจอยกลุ่มล่าโปรบัตรเครดิตทั้งในกลุ่ม Facebook แล้วก็ในกลุ่ม Line Super Open Chat ด้วยค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ